ข่าวดีแจ้งประชาชนที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ จาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรค สู่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วหน้า เป็นสิทธิที่คนไทยกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนใช้รักษาพยาบาล ที่ผ่านมายังพบความไม่สะดวกสบายจากการใช้บริการในหลายประเด็น เช่น การใช้สิทธิข้ามเขตที่ต้องขอใบส่งตัว หรือใช้สิทธิบัตรทองได้เฉพาะในสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้น ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และก้าวสู่สังคมดิจิทัล รัฐบาลกำหนดนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ให้ประชาชนได้รับบริการด้านการสาธารณสุขที่ดีขึ้นไป นอกจากจะสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่สถานพยาบาลประจำตามสิทธิของตนเอง หรือหน่วยบริการในระดับปฐมภูมิได้ทุกแห่งแล้ว ยังสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่หน่วยบริการเอกชน ในจังหวัดที่เข้าร่วมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะมีสิทธิบัตรทองอยู่ที่จังหวัดใด ก็สามารถใช้สิทธิได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แค่เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น โดยนำร่องใน สี่ จังหวัดได้แก่ แพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรี และนราธิวาส และขยายเข้าสู่ระยะที่สอง ที่เพิ่มความครอบคลุมอีก แปด จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา นครสวรรค์ พังงา เพชรบูรณ์ สระแก้ว สิงห์บุรี หนองบัวลำพู และอำนาจเจริญ และจะขยายไปทั่วประเทศในหนึ่งปี